ทริปนี้พาเพื่อนๆเที่ยวต่อกันที่สัตหีบ พาไปเที่ยวคาเฟ่เครื่องบินสุดชิค พร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพาใจไป Channel ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยหรือติชมกันได้นะครับ
CoffeeWar เป็น คาเฟ่เครื่องบินเยอะแยะเลย มีทหารด้วยเนี่ย แล้วไปไงอ่ะ ไป เราเดินไป ดูโอ้มีรถด้วย เป็นรถเต่ารถโบราณ นี่ตรงนี้มีร้านขายของครับเป็น ชุดทหาร ชุดพราง เหรียญอะไรเยอะแยะวะเนี่ย รออันนี้รอช้อปปิ้ง
หน้าตรงนี้เนาะหน้าโตนี้นะ
นะครับเอาเลย นี่ รองเท้า
ใส่กางเกงยีนขาเดฟเนาะแต่อ้วนไปหน่อยวะ
คอมแบก
<laughs> ไม่เลย
เอง นี่มีชุดเกราะด้วยพี่อ่ะ พร้อมรบเลยเนี่ย ชิปโป้ เราใช้รุ่นกระแทกข้าง เห็นไหม <laughs> ตาพญานาค
สวัสดีครับจ่าสวัสดีครับ
โอ้ นี่ต้องร้านอวกาศเอก
ครับผม มันจะทำเป็นสนามให้ไว้ขี่เนาะแล้วมันคันนะ
ขี่ได้ ขี่ได้ปะ
ได้ไหม
น่าจะขี่ได้นะ
ได้เหรอ
เขายิงกระเป๋าอยู่ไหนนะ ไปดูดิปืนเดี๋ยวดูเขายิงปืน ไม่ต้องเขาจะยิงปืน นี่ไงนู่นไงยิงปืนตรงนู้น ยิงปืน50 บาท
ของเล่นด้วย
มีตุ๊กตาด้วย ไปดูยีราฟ
เต็มหมดเลย
ตรงนู้นมียีราฟด้วย
มีรถด้วย อันนี้คืออะไรอะ
นี่เสานั่นมั้งเนี่ยเสา
โทรเลขไงลูก ใช่ไหมใช่เสียงโทรเลขไหม
แล้วเสาโทรเลขเนี่ย
โอ้มีเครื่องบินลำใหญ่มาก คิงคองใช่ปะวะตัวอะไรไม่รู้มีไดโนเสาร์
ไม่รวมน้องตัวเล็ก เนี่ยน้องแสดงก็ขึ้นฟรีนะคะ
มาแจก
อ๋อคนละแก๊ส500 บาทจ้า สั่งเครื่องดื่มตรงนี้เลยนะคะ5 แก้ว
คนละร้อยใช่ไหมแม่
สั่งเครื่องดื่มตรงนี้เลยครับ
คนละร้อย500 บาทคนละร้อย นี่เป็นเมนู
เดี๋ยวน้องจะไปขึ้นเครื่องบินใช่ไหม ใช่ไหมตรงไหนเครื่องบินอยู่ตรงไหน นู่นน่ะเครื่องบินอยู่ข้างบนนู้นโอ้บนหัวเราเลยอ่ะ เออนั่นทางขึ้นอยู่ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเราไปนั่งรอ เครื่องบินจะไปเร็ว
จะตกแล้ว
เครื่องบินจะตกแล้วเหรอ
เครื่องบินจะตกแล้ว
ไปสิเราไปดูเครื่องบินกัน
เขาก็ตกแล้ว
โอเคไป
อันนี้เป็นบัตรขึ้นเครื่องบิน
พอดีเลย น้องแคนนั่งนี่ไปเป็นซ้อนเราตรงนู้น
ไม่
นี่นั่งนี่แล้ว น่ารักออก
อุ้ยมันเปียกอ่ะ หนูใส่ผ้าใบ กำลังขึ้น
ได้ ขึ้นไปไหน
ไปไหน
CoffeeWar ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านนะคะสำหรับผู้โดยสารท่านใดที่ขึ้นมาใหม่รบกวนหาที่นั่งรอสักครู่นะคะ ทางเราได้รับออเดอร์ของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหากเครื่องดื่มของท่านเสร็จเราจะประกาศเรียกตามหมายเลขตั๋วที่ผู้โดยสารถืออยู่ทางด้านหน้าสุดเป็นห้องกัปตันผู้โดยสารสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ ผู้โดยสารท่านใดที่สนใจรับประทานเค้กทางเรามีจำหน่ายอยู่บริเวณท้ายเคาน์เตอร์ ผู้โดยสารสามารถมาเลือกซื้อได้เลยค่ะ ผู้โดยสารท่านใดที่ต้องการลงจากเครื่องรบกวนลงประตูทางหัวเครื่องโปรดตรวจสอบทรัพย์สินก่อนลงจากเครื่องทุกครั้ง และขึ้นลงบันไดอย่างระมัดระวัง CoffeeWar ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่มาใช้บริการ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสวัสดิภาพค่ะ
เดี๋ยวเราไปห้องนักบินกัน
ไป
น้องนั่งดูนะ
เอา
น้องนั่งดูพี่ขับเครื่องบินนะ
ตั้งแต่ไฟแดงไฟเขียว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 ตลอดนี่แหละ ไฟเขียว
อ่ะ ขับแล้วเหรอ
นี่อะไรเนี่ย
ฮะเอาขึ้น
ไฟเขียว
เครื่องยัง เอาเครื่องขึ้นยัง
ไฟเขียว กดอันนี้ตลอด ไฟเขียว
ไหนเอาเครื่องขึ้น
กดพูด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 
อย่างนี้ไงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม แล้ว พี่น้องไปขับอะไรมานะ
สับข้างมือนะ
ตอนนี้ให้พี่ขับก่อนเนาะแล้วเราก็ไปที่ไหนกัน กำลังไปที่ไหนกัน
กลับบ้าน
แต่กลับบ้าน
ขออนุญาตนะคะผู้โดยสารท่านใดที่ถือตั๋วหมายเลข
เออ
ก็ดอกแล้ว
100และหมายเลข 1มารับเครื่องดื่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
นะคะ
ยิงกา
ผู้โดยสารท่านใดถือตั๋วหมายเลข100หมายเลข1 และหมายเลข 2 เชิญมารับเครื่องดื่ม
ลงไปแย่งฝั่งนั้น
ไปดูขนมกันค่ะ
ไป บ๊ายบาย โอ้ ไปกันเลย ไป
ถึงแล้ว
ไง น้อง เต้นอะไรคะ ถึงแล้วเหรอโอ้ยโอ้โห น้องพระใจ น้องพระใจอยู่รถดับเพลิงเหรอ เดี๋ยวทำอะไรลูก ฮะมา น้องพระใจขับรถได้ด้วยเหรอ โอ้มีรถให้น้องขับด้วยเนาะเป็นรถจี๊ปทหารนะ
คลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ทริปหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับ
<laughs>